ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับไปอีกครั้งครับสำหรับเกม Pet Simulator 99 นะครับตอนนี้นะครับเกมก็ได้ทำการอัปเดตนะครับเป็นอัปเดตที่ 13 เมื่อ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาสรุปอัปเดต 13 กันนะครับต้องบอกก่อนว่าอัปเดต 13 เนี่ยเป็นอัปเดตค่อนข้างจะเล็กนะย่อยๆนะเป็นมินิอัปเดต นะครับแต่ก็ยังพอมีอะไรให้เราได้มาเล่นกัน นะครับก็ฟีเจอร์ที่หลักๆเลยนะครับก็จะมี ทางขวานี้นะครับจะเป็นมินิเกมใหม่นะครับชื่อว่า Bank Heist นะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ทุกคนได้รับชมไปอีกทีหนึ่ง นะเพราะว่ามันเข้าไปไม่ได้แล้วนะผมไปลองเล่นมาแล้ว นะโอเคครับต่อไปครับจะมีตรงนี้นะครับก็คือเราเนี่ยสามารถเดินเข้าไปได้นะครับก็ต้องใช้เหรียญนิดนึงนะครับในการเข้าประมาณ 20ป่ะหรือ 10เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแต่มันไม่เยอะครับไม่เยอะเข้าไปได้เลยนะพอเข้ามานะครับจะมีกล่องรอบข้างแบบนี้นะครับและตรงกลางนะครับจะมีเป็นกล่องใหญ่แบบนี้ นะครับก็ผมลองตีดูแล้วก็ค่อนข้างจะนานนะแต่ว่าพอตีเสร็จปุ๊บเนี่ยจะ drop ของเยอะมากๆเลยนะครับเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็มีโอกาส 50% นะครับที่จะ drop กุญแจมากขึ้นนะครับใน 10 นาทีนะครับต้องตีครบ 5 กล่องก่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือเพิ่มโอกาสการได้ยักษ์นะจะมียักษ์ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะคงมีตัวเดิมๆอยู่เห็นไหม อ่ะก็เดี๋ยวลองสุ่มกันดูปุ๊บ เกลือ อ่ะเดี๋ยวใส่สุดเลยใส่แบบ golden ด้วยอ่ะ อุ้ยมันเปลี่ยนเป็นไข่ทองครับไปสุ่มปับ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  เอาเกลือไปก่อนนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราเข้าไป ใน Pet Sim 99 ในเว็บไซต์ของอัปเดต 13 กันเลยไหมเดี๋ยวก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมขอฝากสปอนเซอร์ร้าน ZRG Shop ของผมก่อนนะครับสักนิดนึงนะครับแล้วก็ ugphone นะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเรากลับมาที่หน้าร้าน ZRG Shop กันอีกแล้วนะครับอยู่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนซื้อสอนเติมและสอนใช้นะครับอันดับแรกนะครับก็ให้เราล็อกอินเข้ามาอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับจากนั้นนะครับจะเจอหัวข้อที่ชื่อว่าเติมเงินนะครับทางร้านของผมเนี่ยจะมีการเติมเงินแบบ 2 อย่างครับจะมีเป็น wallet นะครับผ่านซองอั่งเปานะครับแล้วก็จะมีเป็นอัปโหลดสลิปธนาคารนะครับต้องเป็นสลิปธนาคารที่ไม่เกิน 15 นาทีนะครับพอได้มาแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ point มานะครับแล้วก็เลื่อนลงมาได้เลยนะครับก็จะมีนี่ครับกล่องสุ่มฮิวนะครับ19 บาทนะครับกล่องสุ่มฮิว39 บาทนะครับ1 point คือ 1 บาทนะครับมีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็อันนี้นะครับ29 point ก็เป็น 29 บาทนะครับก็จะมีสุ่มอยู่ 3 ราคานะครับก็ว่าจะทำเพิ่ม 9 บาทนะครับแต่ว่ายังไม่ว่างเลยนะครับหรือใครไม่อยากสุ่มนะครับก็มากล่องการันตีครับ99 บาทได้แน่นอนนะครับมีโอกาสได้ยักษ์ตัวอื่นด้วยนะครับที่ไม่ใช่หินและคอม นะครับผมหรือว่าถ้าคุณไม่อยากได้หินกับคอมนะครับทางขวานะครับจะมีโอกาสได้ตัวนะครับค่อนข้างดีเลยนะบางตัวเนี่ยราคา100 ล้านก็มีเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นการสุ่มเพชรนะครับ49 บาทนะครับมีโอกาสได้ 20 ถึง 200 ล้านนะครับเยอะมากๆเลยและคุ้มค่ามากๆนะครับหรือว่างบน้อยนะครับก็ขยับลงมานิดหนึ่งเป็น 19 point นะครับหรือ 19 บาท นะครับก็มีโอกาสได้ 5 ถึง 50 ล้านเพชรกันเลย นะครับต่อไปก็จะเป็นกล่องสุ่มฮิวทองนะบางตัว100กว่าล้าน150 ล้านก็มี นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะซื้อยังไง นะครับก็ผมจะลองซื้อให้ดูนะครับก็คือกดสั่งซื้อนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อพอกดสั่งซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเด้ง ไปที่ประวัติครับ มาที่หน้านี้นะครับจะมีประวัติอยู่เนี่ยครับก็จะมีรหัสที่ผมสุ่มได้ นะครับผมแต่นี่ผมสุ่มไปนานแล้วนะอันนี้เป็นตัวอย่าง นะครับให้เอาอันนี้นะครับจะเป็น ID Pass ในการเข้าเกม Roblox นะครับจะมีของอยู่ในรหัสไก่ นะครับอันนี้จะเป็น ID นะครับหรือข้างบนนะครับแล้วก็ข้างหลังโคลอนนะครับจะเป็น Password ทั้งหมดเลยนะครับบาง pass เนี่ยจะมีเท่ากับนะครับเอาเท่ากับมาด้วยเอามาให้หมดเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่า
ติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม Pet Simulator 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา 7 วัน 30 วัน 90 วัน 180 วัน หรือ 365 วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น GVP ได้ เครื่องจะแรงกว่า UVIP วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด 7 วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับก็ยังไงฝากร้าน ZRG Shop ด้วยละกันนะครับแล้วก็แอป ugphone นะครับใส่โค้ด ZRG ZRG ให้ผมด้วยนะครับของโคตรดีมาก่อนที่เราจะไปดูอัปเดตกันนะครับเราจะมาเปิดไข่ฟรีก่อนนะครับที่ต้องเปิดทุกอัปเดตเลย นะครับรอบนี้ผมก็มี 64 ฟองนะครับแล้วก็มี Global Event อันนี้อีก 21 กล่องนะครับก็เดี๋ยวเปิดหมดเลยนะครับทีเดียวเปิดหมดเลย นะครับเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนเลยนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้ยักษ์บ้างหรือเปล่า นะครับโอเคเพชรล้วนๆแล้ว เพชรล้วนๆได้ตั๋วมา10ตัวนะครับแล้วก็เพชรล้วนๆเลย อ๋อแล้วก็พวกของจิปาถะเล็กน้อยหมดแล้วเหรอ หมดแล้ว หมดแล้วเหรอไม่เคยได้เลยครับยักษ์จากไอ้กล่องเนี้ย มา ได้หนังสือแท็บ power มาครับ เหมือนว่าจะเกลือเหมือนเดิมนะ ได้ตั๋วมา20ตั๋วนะอุ้ยได้ overload มาอันนึงครับ คุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้ม ขายเองได้ตั้งหลายหลายสิบล้านนะไม่คุ้มเลย นะครับต่อไปไข่ไฮเอก นะครับก่อนจะสุ่มเดี๋ยวขอไปดูไททานิกหน่อยได้ไหมว่ามันมีกี่ตัวแล้วนะครับในตอนนี้จะได้แบบพอมี buff มีกำลังใจในการเปิด เนาะ ไททานิก มันชื่อว่าอะไรนะปาร์ตี้ใช่ไหมตัวนี้ มี40ตัวเองเหรอ <laughs> มีน้อยจังอ่ะเดี๋ยวเปิดเลยนะเปิดเลยไป เปิดเลยอ่ะ วันนี้เปิดทีเดียวเยอะๆเลยอ่ะ มี ฮิวไททานิกมีอะไรให้ไหม แต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเกลือเหมือนเดิมครับ หมดแล้ว หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวรอดูมันดูรอดูมันก่อนมันมีอะไรแบบดีๆเปล่าวะ ไม่มีเลย ไม่มีอะไรดีๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเปิด อ่ะ16 ฟอง มีอะไรดีๆไหม นั่นแหละครับ อย่างที่บอกไปนะครับทุกอัปเดตเลยนะ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ หรือว่า ไม่ค่อยมีของแนะนำเอาไปขายดีกว่าครับ จะมาเปิดเลยมันเกลือ เอาจริงๆอ่ะเหลือ24นะครับ ก็เปิดได้3รอบ เดี๋ยวผมเปิดทีเดียวเลยนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ไททานิกฮิวก็ได้ เอาฮิวก็ได้ ไททานิกไม่ต้อง เอาฮิวพอ ไหนวะ ไหนฮิวอะ หมดแล้ว หมดแล้ว มากี่โมงวะ ได้แค่เนี้ย โอ้ย ได้น้อยเกิน ได้น้อยเกิน อ่ะ อันนี้ครับให้ดูก่อนนะครับ Forever Pack เปลี่ยนเป็น Cops vs Robber แล้วนะครับ แล้วก็ไข่เปลี่ยนแล้วนะครับ ให้ดูคร่าวๆไปก่อน นะ มีกุญแจไหม เดี๋ยวค่อยมาเปิดเดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปพูดอัปเดตกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปกันเลยละกันเนาะ เราเข้ามานะครับใน Big Games นะครับ โพสต์ของ Pet Simulator 99 ในอัปเดตที่ 13 นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ อัปเดตมันไม่เยอะ นะครับ ประมาณนี้นะก็เป็นทางเข้าที่ผมได้บอกนะครับ ก็ต้องใช้เงินนิดนึงในการเข้าไปแต่ไม่เยอะครับ ไม่เยอะนิดเดียวนะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์อย่างที่ผมได้พาไปดู นะครับ แล้วก็จะมีเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เนี่ยเป็นหมาตำรวจกับแมวตำรวจ นะครับผม แล้วก็มีฮิ้วใหม่2ตัวนะครับ เป็นฮิ้วตำรวจแมวนะครับ กับฮิ้วโจรแมวนั่นเองนะครับ ก็ตามคอนเซปต์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นคอนเซปต์ตำรวจกับโจรอยู่ นะครับ ตรงนี้จะเป็น Police Egg นะครับ จากที่ผมได้เข้าไปชมให้ทุกคนดูนะครับ ก็ เพิ่มโอกาสการได้ยักษ์แต่ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้เป็น Police Chest นะครับ ที่ผมพาทุกคนไปดูนะ ที่มันจะ drop prison key มากขึ้น นะครับผม มีโอกาสที่เราจะได้กุญแจเนี่ยมากยิ่งขึ้น นะครับผม มีโอกาส drop จาก Police Chase นะครับ แล้วก็ Bank Heist Mini Game ที่ผมจะลงในคลิปถัดไปด้วย นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ จะเพิ่มโอกาสการ drop กุญแจ 50% เป็นเวลา 10 นาที นะครับผม ก็จะมีเจ้า Key Combine นะครับ หรือตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะเอากุญแจธรรมดาเนี่ยไปแลกนะครับ เพื่อแลกกับ Golden Key นะ เดี๋ยวผมพาไปดูเหมือนกันนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นมินิเกมนะครับ Bank Heist ที่ผมได้บอกไป นะครับ ขอข้ามไปก่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นคล้ายๆ Forever Pack นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อเป็น Cops vs Robbers Pack นั่นเอง นะประมาณนี้นะครับ มียักษ์ใหม่ 2 ตัวนะครับ ยังคงได้ไททานิกอยู่นะ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นไททานิกตัวใหม่นะครับ หรือว่าไข่ใหม่นั่นเองที่ผมได้ให้ทุกคนดูไป นะครับ ตัวเป็นประมาณนี้ สวยดีครับสวยดีสวยดีตัวโปร่งแสงด้วย นะครับอันนี้ก็จะเป็น cover board ใหม่นะครับสามารถหาได้จาก Forever Pack นะครับหรือ Corpse Robbers Pack นั่นเอง นะครับแล้วก็อันนี้เป็นการปรับเล็กน้อยนะครับอะไรที่มันบั๊กหรือว่าอะไรที่ทุกคนถามผมมาว่ามันแก้ยังไงเนี่ยตอนนี้ก็แก้บั๊กหมดแล้ว นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปในเกมกันต่อ โอเคครับเราตัดมาในเกมนะครับเดี๋ยวผมขอ ขับ รถแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอขับรถแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไป รวมกุญแจ นะครับเนี่ยเข้ามาที่ตรงด้านนี้เลยนะครับจะเจอตัวละครยืนอยู่ นะครับผมก็ใช้ กุญแจสีฟ้าเนี่ย10 ดอกนะครับได้โกลเด้นมา1นะครับนี่ครับก็ผมสามารถแลกได้309 ดอกนะครับหรือทั้งหมดในตัวผมเลยผมก็จะทำการแลกหมดเลยนะครับก็จะได้กุญแจทองมาทั้งหมด309 ดอกนะครับรวมกับอันเก่าเป็น408 ดอก ซึ่ง จะเป็นพันดอกผมก็ไม่เคยได้อยู่ดี <laughs> มันจะได้ยักษ์กี่โมงอ่ะเอาเดี๋ยวเปิดกันหน่อยนะครับพอดีได้มาเยอะก็เปิดกันหน่อย อ่ะไป เดี๋ยวผมลืมเดี๋ยวผมเอาพวกสัตว์ของผมเนี่ยไป กด auto farm ไว้ที่ตรงนี้ก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาคลิปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ากุญแจค่อนข้างเยอะนะแต่คงเปิดให้ดูไม่หมดหรอกครับมันเยอะเกินไปนะครับ เฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว ยักษ์ตัวแรก โอ้ต้องขอบคุณเอตามากๆเลยนะครับหรือว่าเพื่อนผมเนี่ยที่ทำให้ผมเนี่ยได้ยักษ์นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่นะผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับเดี๋ยวผมลองขอเปิดอีกสักเซตหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับ จริงๆกุญแจของผมเนี่ยก็ยังเหลืออีกประมาณ 377 ดอกเลยนะครับ ก็ ถือว่าโอเคแล้วได้ยักษ์มาตัวหนึ่งนะครับคลิปนี้นึกว่าจะไม่ได้อะไรเลย นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวตรงมินิเกมไฮส์นะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ทุกคนได้รับชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ยังไงฝาก ZRG Shop กับ ugphone อีกสักรอบนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้